เอาโปเกบอลไหมเอาไปเล่นโยนใส่หัวหมาดีกว่าปะไปสิปะ ฮ่าแถวนี้ไม่มีหมาไม่มีอะไรให้โยนใส่เลยอ่ะงั้นเราก็โยนใส่อย่างอื่นที่ไม่ใช่หมาสิโยนใส่หมาเขาเดี๋ยวเขาว่าเอา เอ้านั่นไงปิ่นมุกไปโยนใส่อันนั้นสิ เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะใบหยกกลับเข้าไปโยนเล่นข้างในไหมปะ วันนี้เราจะไปเล่นที่ไหนกันดีอะ เอาของเล่นออกไปด้วยดีกว่าเอาอะไรดีอะเอาโปเกบอลไหมเอาไปเล่นโยนใส่หัวหมาดีกว่าปะไปสิปะ เสร็จฉันแน่ ฮ่าแถวนี้ไม่มีหมาไม่มีอะไรให้โยนใส่เลยอะงั้นเราก็โยนใส่อย่างอื่นที่ไม่ใช่หมาสิโยนใส่หมาเขาเดี๋ยวเขาว่าเอาใบหยกนี่เธออมอะไรอยู่ในปากอะคายออกมาให้ดูเดี๋ยวนี้เลยฉันน่ะเหรอ อ๋อเหรอซับแมน เอ้านั่นไงปิ่นมุกไปโยนใส่อันนั้นสิ เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะใบหยกกลับเข้าไปโยนเล่นข้างในไหมปะ เฮ้ยโยนเล่นดีกว่า
เอาอะไรดีนะ
เฮ้ยคุณแม่
อ้าวปิ่นมุกใบหยกนี่ลูกทำอะไรเนี่ย
คุณแม่ หนูขอโทษค่ะ
ปิ่นมุกใบหยกนี่ลูกเล่นโปเกบอลในบ้านเหรอเนี่ยถ้ามันโดนหัวพ่อหัวแม่ขึ้นมาลูกจะทำยังไงนี่ดีนะไม่โดนหัวแม่ ถ้าโดนหัวแม่ มันจะเกิดอันตราย
ค่ะแม่หนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะเพราะหนูกลัวโดนหัวแม่
คิดถึงคนอื่นบ้างไม่ใช่จะเล่นเอาแต่สนุกคนเดียวโดยที่มันเกิดอันตรายกับคนอื่นนะลูก
ค่ะแม่หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วหนูก็ขอโทษนะคะแม่ต่อจากนี้หนูจะไม่เล่นของเล่นมั่วซั่วอีกแล้วค่ะ
อ่ะดีแล้วล่ะลูกที่ลูกเข้าใจต่อไปก็อย่าเล่นแบบนี้อีกนะลูก
ฮ่า เราไม่เล่นของเล่นในบ้านอีกแล้วดีกว่าเล่นในบ้านมันอันตรายไปเล่นข้างนอกกันเถอะปะ เฮ้ย โดนเด็กแว้นเมื่อกี้เลยอะ